ทุกคนแต่คำนี้ก็จะมาบอกทุกคนว่ามีเด็กคนหนึ่งอ่ะโดนไม่ด่าเขาว่าให้ไปชุบ กูหรืออะไรอย่างเงี้ยหน่อยอ่ะ แล้วเขาอ่ะก็ได้ศึกษาเด็กเหมือนเด็กอายุ10 หรือ9เนี่ยแหละ เขาก็เปิดไมค์ด่าไปว่า เอ้า ด่าผู้ใหญ่ทำไมอ่ะถือสาผู้ใหญ่เหรอ พอคุยกับคนอื่นหัวเราะคิพอมาคุยกับเราเนี่ยนะ ถ้าเป็นนิสัยไม่ดี คือเขาไม่รู้นะ เด็กมันนิสัยยังไง หรือพ่อแม่ไม่อบรม อันนี้เขาก็ไม่รู้แหละ อ่ะ เพราะว่าผู้ปกครองก็ไม่ดูเด็ก ก็ไม่ดูเด็กนะคะ อันนี้ขออนุญาตพูดคำหยาบเลยแล้วกันนะ อันนี้ขอโทษคำหยาบด้วยนะ เขาก็เปิดไมค์ด่าไปว่า อีเด็กเปรต ทำไมด่าคนอื่น แล้วสื่อสารคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วมึงอ่ะตายคนแรก อ่ะ แล้วทีนี้เขาว่าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาอ่ะก็จะออกจากเกมไปพูดกับ GM อ่ะ ในเม้นต์นะคะ ถ้าใครยังไม่ไปดูก็โอเค รีบไปดูได้เลยนะ อันนี้คือแบบมีหลายคนแล้วเขาโดนบ่อยมากแหละ เขาก็ไม่อยากศึกษาเด็กเถอะ แต่มันดักแรงเกินไป ด่าแรงเกินไปไหม อ่ะ เขาก็เลย โอเค ไม่ไปศึกษาเด็กดีกว่า เพราะว่ากลัวเด็กร้องไห้ไปหาพ่อแม่นะคะ แล้วพ่อแม่เขาก็มาด่าเขาอะไรนู่นนี่ โอเค อันนี้เขาก็จะไม่หาเรื่องเด็กเนาะ เพราะว่าเด็กมันก็มาด่าผู้ใหญ่ แต่เราก็อย่าไปล้อต่อเถียงนาง ถ้านางหยุดแล้วก็หยุดค่ะ ขอบคุณนะ